ยอดอ่อนๆ เพิ่งขึ้นใหม่ๆ เลยจ้ะ เก็บไป อยากช่วยเมียเก็บนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหรั่งพาไปจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้ทิพย์พาทุกคนมาเก็บผักโขมทะเลจ้าพี่น้องจ้า ตอนนี้ยืนอยู่ท่ามกลางดงผักโขมทะเลจ้าพี่น้อง นี่ หลาย บักหลายเลยพี่น้องเบิ่ง อู้ย มาเก็บ เก็บ เก็บ ยอดอ่อนๆ เพิ่งขึ้นใหม่ๆ เลยจ้า อ่ะ เก็บเลยอ้าย
Akta din skugga där.
Ja.
Så bara de små bebisarna. Ska prova i soppa idag.
เยอะ อันปื้อว่าเด้ ผักขมเขาจะมีทั้งตัวผู้ตัวแม่นะจ๊ะพี่น้อง รสชาติผักขมตัวผู้คล้ายๆ ผักบุ้งเหรอพี่น้อง รสชาติคล้ายๆ ผักบุ้ง <coughs> แต่ว่าอันที่เงาๆ ที่อ้ายหรั่งเก็บนั่นแซ่บล่ะพี่น้องจ้า มันมีต้นเดียว
Ja, du stänger av eller?
Bita den också. Jag ser. Där är jättefin. Och där också. Mycket. อันนี้ผักขมทั้งหมดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นดง เลือกเอา ตรงไหนงามก็เลือกเอาไป คุณ นั่นน่ะ เด้อ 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 ตรงๆ ย่างไปอ้าย <coughs> นี่ เออ
Akta din skugga.
เดี๋ยว ผักขมทะเลกำลังเอาะๆ เก็บเลยอ้าย เก็บเลย เก็บไป อยากช่วยเมียเก็บนะคะทุกคน อยากมีส่วนร่วมทุกอัน อยากมีส่วนร่วมทุกขั้นตอนทุกคลิป
Så färdigt, va?
Ja. Färdig. Jättefin. Jag kan man jag plocka lite. แป๊บนะเด้อ
Här, de är jättefula. Inte fina.
ทิปเอาบ่หลายดอกพี่น้อง เอาพอดีกินจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บอีก เดี๋ยวมันจะกินบ่ทันน่ะ กินบ่ทันเดี๋ยวกะถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ เสียดายมัน ถ้าเฮาเอาไปหลายๆ นี่จ้าทุกคนจ้า เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาพอกินไม่เอาเยอะจ้ะ จ้า ทิพย์ก็ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บายบาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
โอเค
คุณที่รับชมครับ